ลองมาดูนะคะว่า 4 ประโยคนี้จะเห็นได้ชัดนะคะ ประโยคแรกเป็นการใช้ verb ช่องที่ 1 นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปัจจุบันใช้ verb ช่องที่ 1 คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสม่ำเสมอเป็นกิจวัตรนะคะ มีคำว่าทุกวันถึงจะใช้ verb ช่องที่ 1 นะ ต่อไปลองดูค่ะ ฉันก็คือ I กินตัวนี้วันนี้เราจะใช้คำว่า have นะ have เพราะเราจะบวกกับมื้ออาหารนั่นเองค่ะ I have อาหารเช้าก็คือ breakfast F A S T ทุกวันก็คือ every day ต่อไปนะคะ ประโยคที่ 2 ฉันกำลังกินอาหารเช้าคำว่ากำลังนั่นก็คือ verb to be ตามด้วย verb ing นะ ฉันก็คือ I กำลังก็คือใช้ am ใช่ไหมคะ verb to be ที่ใช้กับ I คือ I am กินตัวนี้วันนี้เราใช้ have นะ ก็บอกว่า having อาหารเช้า breakfast ตัวนี้เป็นตัว R นะคะ ตัวนี้เป็นตัว R นะ breakfast พรุ่งนี้ฉันจะกินอาหารเช้า คำว่าพรุ่งนี้หมายถึงอนาคตยังมาไม่ถึง โครงสร้างนั่นก็คือจะมีประธานแล้วก็ตามด้วย will ตามด้วย verb นะ verb ช่องที่ 1 หรือว่ากริยาของเรานั่นเองนะคะ verb ช่องที่ 1 นะ ต่อไปพรุ่งนี้ก็คือคำว่า tomorrow ฉัน I จะ will กินตัวนี้เราใช้ have นะคะ have breakfast B R E A K F A S T เมื่อวานฉันกินอาหารเช้าคำว่าเมื่อวานก็คืออดีต อดีตคือใช้ verb ช่องที่ 2 ค่ะ เมื่อวานนะคะ yesterday ฉันก็คือ I กินตัวนี้นะคะคำว่า have เป็นช่องที่ 1 นะ ถ้าเป็นช่องที่ 2 ก็คือคำว่า had had นะคะ I had อาหารเช้า breakfast เท่านี้ค่ะ